สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมอยู่ที่ วัดบ้านขามตำบลบุกแกลงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวไป สอบถาม ท่านผู้ใหญ่บ้านที่ถูกหวยเยอะนะครับแต่ว่ามี กรุงเทพกรุงไทยแล้ว หลายจังหวัดที่ถูกหวยกับ ลุงผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวเดินพาไป นี่ฮะ ท่านกำลังนั่ง อยู่บริเวณตะเคียนนะตะเคียนทองนะฮะตะเคียนทอง เนี่ยเดี๋ยวไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านฮะ ความรู้สึกโอ้ยนานๆทีได้ถูกหวยกันเยอะนะเดี๋ยวนี่ฮะผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ผมไม่ใช่ผู้ใหญ่นะฮะ
แต่ปั๊บ เอาไปไหนผู้ใหญ่
ผมไม่ใช่ผู้ใหญ่ครับ
เอาเหรอไม่ใช่ผู้ใหญ่ป่ะ
ผมเป็นผู้ซอย
อ๋อ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
บ้านขามนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ เป็นไงบ้างครับผู้ใหญ่บ้านหลังจากวันนั้นอะมาขอฝนตกไหม
ก็ ครับฝนตกเต็มที่เลยครับ
เต็มที่เลย
ครับ
ได้ข่าวว่าผู้ใหญ่ถูกเยอะนี่ ถูกหวย
ครับก็
ขอจากตะเคียน
ครับก็ขอจากต้นตะเคียนนี่แหละครับ
แล้วก็อะไรนะ
ไม่พอดีวันนั้นก็ตอนแรกก็ว่าเป็นขอฝน
หลัก
ไปมาก็เอาแป้งไปลูบก็มาเจอ57ทีนี้มันจะได้3เด้ง
ห้า
คือมีเจ้าภาพ มาสร้างโบสถ์ให้
พอดีเลย
20 ล้าน
10 ล้าน
ทำให้เสร็จ20ล้านครับ
20 ล้าน
ครับผม
โอ้โห
ครับมาจากสุรินทร์นะครับกันนิกาเจริญพันธ์ พาเศรษฐีมา
อ้าว ได้2เด้งใช่ไหม
3เด้งเลยครับ
3เด้ง
ฝนก็ตก
ผล
ครับ
เอาเด้งที่หนึ่งคืออะไรนะเด้งที่หนึ่งที่เรามาขอ
คือฝนตกหนักมาก
หลังจาก
หลังจากนั้นก็
นั้น
ที่มาร่วมกันนะคือเขาถู แป้งที่เจ้าแม่ตะเคียนทองก็เจอเลข 57ครับ
อืม
แล้วตอนเช้าก็จะมี มาคารวะหลวงพ่อมานมัสการหลวงพ่อ
ครับ
จากที่ไม่เคยมีเขาจะมาขอสร้างโบสถ์20 ล้านสร้างให้เสร็จภายในปี
อ๋อปีหน้า
2564ก่อนที่หลวงพ่อจะมรณะ หลวงพ่อบอกว่า
อ๋อ
ถ้าโบสถ์เสร็จอาตมาจะอยู่ถึง100 ปี ครับ
หลวงพ่อสอใช่ไหม
ครับหลวงพ่อสอพระครูพัฒนาสารคุณ
ครับ ครับ
ที่ปรึกษา เจ้าคณะอำเภอจอมพระ ครับนี่แหละ ไม่ใช่ว่าผมงมงายกับผมศรัทธาของผมแบบนี้เนาะ <laughs> ใช่ไหม
ได้เยอะได้เท่าไหร่ครับ
ของผม
ครับ
พอดีลอตเตอรี่ชุดใหญ่ผมสั่ง57ไอ้45เจ้าไม่ได้
ไม่ได้เลย
ผมซื้อแต่ใต้ดิน
ซื้อแต่ใต้ดิน
สั่ง ครับ
คือซื้อลอตเตอรี่ไม่มีขาย 57
ไม่มีขายเลยครับสั่งเขาว่าขายหมดแล้ว
อ๋อเลยซื้อใต้ดิน
พอดีน้องชายที่กรุงเทพเขาก็ลอตเตอรี่5คู่ใต้ดินอีกเยอะแยะพวกหลานพวกนั้นก็ถูกหมดนะครับที่โคราช
อืม ครับ
หลานที่อยู่โคราชก็ถูก
อืม
57ก็ดูในช่องนี้อะไรนะสนมนิววาไรตี้เนี่ย
ครับ
ที่ออกทาง YouTube แล้ว พอดีมันออกไอ้ช่อง34ด้วยแล้วก็ช่อง28
34 อมรินทร์แล้วก็ช่อง8ใช่ไหม
28ป่ะ
28
ครับ ที่เขาออก
เวิร์กพอยต์
กับแล้วก็เวิร์กพอยต์ เขาถูกเยอะนะที่กรุงเทพแล้วก็มีเพื่อนอยู่อุดรเขาบอกว่า
ครับ
ถูกเหมือนกัน
อืม
โคราชหลานก็อยู่โคราชก็ถูก
ถูก
ครับที่กรุงเทพ น้องชาย น้องชายเพื่อนน่ะ
ครับ
ก็ถูกเหมือนกันกับว่าเดี๋ยวเจอการงานกฐินว่า
อ๋อเดี๋ยวเจอกันได้เยอะแสดงว่าได้เยอะเลยใช่ไหม
ครับเอาก็ลอตเตอรี่5คู่ใต้ดินอีก300เขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
โอ้โห ก็ได้หลายหมื่นเนาะ
ครับ ก็บอกกันแล้วว่า57ศิลาแรงกับเจ้าแม่ตะเคียนตัวเดียวกัน
อืม ตัวเดียวกันเป๊ะเลย
เป๊ะเลยครับไม่ต้องกลับไม่ต้องขยับอะไรเลย
57 ไม่ต้องกลับเลยบอกอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่กลับเลยครับ 57 ตัวเดียว
บอกคนกรุงเทพไม่ต้องกลับ
อ๋อ
ครับไม่ต้องกลับครับ
อ๋อแสดงว่าต้องอยู่ยาวใช่ไหมคนกรุงเทพไม่ต้องกลับมา
ครับ แต่ว่าผมบอกเหมือนกันว่าเน้นล่างเด้อไม่ต้องพูดนะครับเน้นล่างอย่างเดียวเพราะว่า
เน้นล่าง อืม
มันเจอ แต่นี่ก็ถือว่า ถูกต้องเพราะว่าอันนี้ชาวบ้านที่เขาเคารพนับถือเขาต่อไปดอกไม้ธูปเทียนมาต้องก็จะมีแต่งขันห้าขันแปด
ขันห้าขันแปด
ครับ ขันห้าก็จะมี คลายอ้อ24 บาท ขันแปดก็48
อืม
บาท
อืม
นะครับใส่ขันกลมๆแล้วก็ขันแปดก็ใหญ่ขึ้นนิดหน่อย
ครับ อืม
เพราะนั้นคือใครที่จะมา
ครับคนที่จะมา
คนที่จะมาขอแบบเอาจริงๆเลย
ครับ
ครับ
มาบนบานขอโชคขอลาภ
ครับเพราะว่ามันไม่เคยมีหรอกที่ครั้งเดียวเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยเนี่ยก็ผมก็เหลือเชื่อเหมือนกันเพราะ
อืม
ผมนั่งอยู่หน้าบ้านผมขนลุกเลยนะลูกสาวก็บอกว่าหวยออก
โน่
อืม
57 มันสะดุ้งเลย
โอ้ มันสะดุ้งเลย
ครับมันไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรนะมันเหลือเชื่อไหม
โอ
แค่ผู้ให้ญ่พูดผมก็ขนลุกเหมือนกัน
ครับขนลุกนะครับ
นี่นะ
เพราะว่าผมแทบไม่น่าเชื่อว่าถ้ามันออกว่า58หรือ59 อันนี้มันออก57ตรงๆผม
อืม ตรงๆเลย
สะดุ้งเลยอู้หนาวเลย
แบบกรุงเทพไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ
ครับกรุงเทพไม่ต้องกลับบ้านเลยครับ
<laughs> ออกตรงๆไม่ต้องกลับเลย
ครับไม่ต้องกลับเหมือนผู้ไอ้สื่อข่าว
เออ
ที่บอกว่า สองที่ศิลาแรงกับนี้มันเลขตรงกัน
สองที่ เป๊ะเลย
เป๊ะเลยครับ
อืม
งวดนี้ ผมสองตัว แต่งวดก่อนออกพรรษาถ้าสามตัว ก็ ศรัทธาก็คงจะไหลมาเพราะว่าทางกรุงเทพเขาทำกฐินมาวันที่24 25มาทอืดวันที่25เขาก็ได้เยอะทุกคนนะเนาะ
อืม อ ม ครับ
ก็ถือว่าเป็นการแบ่ง
ครับ
บุญแบ่งปันกันเนาะ
ครับไม่ใช่ว่าผมงมงายก็ถือว่าผมศรัทธาเนาะเมื่อมันเจอแบบนี้ใครจะไม่เชื่อ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเมื่อเจอเลขแล้วก็เรา คนที่ว่า ไม่ใช่ว่าผมงมงายเรื่องการพนัน ขนาดเมื่อวานผมซื้อไว้แล้วพอดีเจ้าหนึ่งผมติดเขาก็บอกว่ามาซื้อให้หมดหนี้เลยผมก็ซื้อไปโอ้
หมด
ถือว่าเป็นความโชคดีของผม
หมดหนี้เลย
ครับหมดหนี้เลย
<laughs> ปลดหนี้เลยใช่ไหม
แล้ววันนี้ได้หรือยังครับงวดที่
ครับ ยังครับก็
อืม
รอ
ไม่ตอนเย็นนี้กับผมก็ได้ซื้อชุดมาถวาย
อืม
พวก
ชุดไทยใช่ไหมครับ
ชุดไทยแล้วพวกเครื่องแป้งน้ำอบน้ำหอม
อืม
พวงมาลัย
อืม
เพราะว่าเมื่อผมบนบานไว้แล้ววันนั้น ผู้สื่อข่าวเขาก็บอกแล้วว่าถ้าถูก ถ้างวดที่สองเนี่ยผมจะเอารถแห่มาแห่รอบ
แห่เลย
อืม
ถ้างวดสองถูกนะ
กับ
จะถูกมากถูกน้อยก็แล้วแต่
3ตัว ไม่หรอกถ้าเป็น เยอะคนอ่ะแต่ส่วนมากกับผมก็ เกือบทุกงวดอ่ะแต่วันงวดนี้เสียใจว่าลอตเตอรี่เขาไม่มีขายให้ผม
อ๋อหมดก่อนใช่ไหม
กับหมดแล้วนะครับ 4-5 เจ้า
อ่า
พอดีก็มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่จากบ้านตะบอดแนะนำผมพอดีเจอท่าน อดีตมหาสิรินทุมหาสิรินเนาะ
ครับ
ครับ
มหาหน่อยนะ ผมว่าทำยังไงจะโปรโมทจุดนี้ได้เขาบอกว่าเดี๋ยวผมโทรไปหาสนมนิว คุณสมศักดิ์
อืม
แป๊บเดียวโอ้โหนึกว่า นี่กำลังระบือรือสามากเลยครับนี่ในเขตตำบลบุกแรงเนี่ย
อืม
ดังมากเลย
คนถูกในตำบลคนถูกเยอะใช่ไหมครับ
เยอะครับ
อืม
เพียงแต่เขาไม่บอก
ไม่บอก
5-7 เฉพาะในหมู่บ้านเจ้าหนึ่งก็เกือบเป็นพันนะอีกเจ้าหนึ่ง ก็เป็นพันนะเนาะ
อืม
มัน
เจ้ามือเจ๊ง <laughs> ถูกเจ้ามือเจ๊งเลย
ถ้าแบบนี้ก็รอดูงวดถัดไปก่อนออกพรรษา
อืม
นะครับ ก่อนออกพรรษาถ้าแม่นแบบนี้อีกก็ผมว่า <laughs> เตรียมหาที่จอดรถไว้ก่อน
เตรียมหาที่จอดรถไม่ใช่ว่าจะโดนอุ้มเหมือนกับจอมปลวกด้วยครับ
อุ้มไม่ได้แล้วครับ
<laughs> อุ้มไม่ได้นะ
ใครอุ้มไปไม่ได้แล้วต้นนี้ยาว
ครับ
เออต้นนี้ยาว
นี่โคนมันนะครับเห็นไหมนะ
ไหนพาไปดูหน่อยครับ
ครับ
คูนมันเลยใช่ไหมครับ
โคนโคน
โคน
โคนอ๋อ
โคน
โคน
ขุดมาจากไหนครับ
นี่โคนต้นตะเคียนขุดมาจาก
ไอ้คูเมืองบุรีรัมย์
คูเมืองบุรีรัมย์นะมาจากบุรีรัมย์ต้นตะเคียนเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ต้นอันนี้
นี่แหละครับทั้งหมด ยกเว้นต้นนี้อันนี้เขาทับไว้
อ๋อ อ๋อ
อันนี้มันจะเป็น พยุง
อันนี้ไม้พยุง
ไม้พยุงเอามาจากด้านนู้นแต่นี่ในที่เขาขุดมา
ครับ อันนี้ที่ขุดมาเป็นรากพยุงเลย
ครับ ครับเขาเอาขึ้นไว้แล้วหลวงพ่อก็ไปขอมา
อืม
เพราะว่าหลวงพ่อไปจำพรรษาอยู่คูเมือง พรรษาหนึ่ง
อืม
ครับ
ก่อนเอามาเกิดเหตุการณ์แบบไหนมีอะไรเกิดขึ้นไหม
ก็เกิดเหตุการณ์พอมาถึงวัดไอ้รถ18 ล้อ
อืม
ทะเบียน นี่ผมจำไม่ได้นะ3 ตัวตรงๆออกเป๊ะเลย
อื
3 ตัว 3 ตัวบนนะครับ
มสามตัว ครั้งแรกที่เอามาเลย
ครับ
สามตัวตรงๆไม่ต้องกลับครั้งนี้ก็ไม่ต้องกลับสองตัวตรง
ครับ3 ตัวตรงเลยไม่ต้องกลับเลยครับ ครับครั้งนี้ก็ไม่ต้องกลับแต่นั้นมันนานแล้วประมาณ
อ๋อ
3-4 ปี
แต่เอามาครั้งแรกเลยใช่ไหม
แต่นี่คือ ครับแต่นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรก
ที่ว่า ท่านผู้สื่อข่าวมาโปรโมทครั้งแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลย
อ่าฮะถูกเลย
ครับถูกเลยครับ
อ๋อ
หลายคนก็เจ้ามือก็ผงะเหมือนกันนะเนาะ
อือฮึ
<laughs> ช่วงนี้
<laughs> มันเลขดีนะมันไม่ใช่เลขอั้นด้วยใช่ไหม
คง ครับ
อ๋อ
พอดีเขาอั้น56 58 59 แต่เจ้าแม่ตะเคียนกับศิลาแรงเขาให้57 ตัวเดียว
อืม 57 57 ตัวเดียวตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรงเลยครับไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรเลยปกติ
แล้ว
อ๋อ
ท่านผู้ใหญ่ ตรงที่ว่าศิลาแลงนี่ เขาเห็นกันยังไง
ก็
อืม
ทาแป้ง
ทาแป้งเอาไปดูไหม
ไปดู
ครับ
อืม
ทาแป้งแล้วก็เห็นในตรงนี้นะที่เขา
เอาเดี๋ยวตามไปดูที่มันแป๊บหนึ่ง
ครับ นี่ตรงนี้เลย
เราก็ตามไปดูอีกนะครับที่ศิลาแลง
ตามไปดูแล้วเนาะ
ตัวนี้ แต่ก่อนมันเป็นกลมนะแต่นี้รวม
แต่ก่อนเป็นกลมๆใช่ไหมครับ
ครับแต่ก่อนมันกลมเป็นเจดีย์
อืม
นี่เลยตัวนี้ แต่นี่พอหวยออกมันจะหายเลย
เอ้า หวยออกหายแล้ว
ครับวันนั้นเขาทาแป้งไงที่เขาส่ง
อ๋อ
วันนั้นทาแป้ง
ครับ
ใครเป็นคนทา
หลายคนครับ
หลายคน
สองคนนี่แหละ
ครับ
ทาแต่ว่าเห็นกันเยอะ
ครับเห็นกันเยอะ
วันนี้พูดแล้วผมขนลุกเลย
อืมอันนี้ศิลาแรงชื่ออะไรนะตรงเนี้ยที่เขาเรียก
ชื่ออะไรตาทองบ่
ตาทองใช่ใช่ตาทองจำได้ละ
ครับตาทอง ครับ
ตาทอง อยู่หน้าอุโบสถเนาะ
ครับ
อันนี้มีอายุประมาณ กี่ปีครับ
100 กว่าปีนะมั้งครับเพราะว่าตั้งแต่ผมยังไม่เกิดแต่ก่อนก็มันจะเป็นเจดีย์แบบนี้บ่
อืม อันนี้ อือฮึ
นี่หน่อยเจดีย์แบบนี้แหละ
ไหนไหนแบบนั้น
แบบนี้แหละครับนี่มันเป็นทรงกลมแบบนี้
อ๋อ อือฮึ
ทีนี้ก็เทปูนถมดินขึ้นมาใส่หินมาก็เหลือแค่นี้แหละ
เดี๋ยวแค่นี้เอง
อ๋อก็แสดงว่าเป็นยอด
ครับ ครับ
เนาะ
นี่ยอดกลมๆแบบนี้
อ๋อยอดธาตุ
ยอดเจดีย์
ครับ
ยอดเจดีย์ใช่ไหม
แต่อันนี้หลวงพี่ก้องเขาเอามาใส่
อ๋อ
หลวงพี่ที่วัด
อืม
วันนั้นเขาถูตรงนี้แล้วก็ถ่ายนะ
อันนี้มัน1ชั้น2 3 4 5 5ชั้น
ครับ ครับ
ยอดเจดีย์ มันอยู่ในเขตพัทธสีมาอุโบสถนี่ก็อายุ100 กว่าปีใช่ไหมครับ
รู้ ครับก็ประมาณ101 ปีเพราะแต่ที่ผมจดไว้
ครับ
101 ปี
101ปี
ครับ ไม่ใช่ใบหวยนะ <laughs> แต่อายุประมาณนั้นแหละ
<laughs> ไม่ใช่ใบหวยเนาะ นี่ฮะ อยู่หน้าอุโบสถ
แต่แปลกอุโบสถนี้นกพิราบตัวเดียวไม่มีเข้าใกล้หลังคา
เออ ผมก็งงเหมือนกันเนาะ
เออ ไม่
เชื่อไหม
นี่ครับ
<laughs> เชื่อไหม
มีนกพิราบเลยเหรอ
ไม่มีนกพิราบมาใกล้เลย
ไม่มีครับ
แปลกอ่ะ
เป็นความเชื่อนะทีนี้เหลือเชื่อมากเลยนะ
อ๋อ
เพราะปกติพวกโบสถ์ต่างๆนี่จะมีนกมีอะไร
ครับ
ไม่มีสักตัวเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยครับไม่เข้าใกล้เลย
จิ้งจกตุ๊กแกมีไหม
อืม
รู้สึกว่าจะไม่มีนะ
ไม่มีเลย
เออแปลกเนาะ
ปกติเนี่ยถ้าเป็นอุโบสถเนี่ย แถวภาคกลางเนาะ
อืม
มันจะเยอะไงไอ้พวกนกพิราบแต่นี่ไม่มีมันจะอยู่ที่เมนกับ
ครับ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
อืม
หรือมันมีที่ไป
ไม่รู้มันไปที่ไหนนะแต่ตรงนี้มันเกาะไม่ได้หรือยังไงก็ไม่รู้มันร้อนบ่ มันเป็นสังกะสีมันจะร้อน
อืมแต่ก่อนเป็นสังกะสีแบบนี้เลยหรือเปล่าครับ
ไม่สังกะสีนี้ตั้งแต่นั้นมาแล้วครับ
อืม
สังกะสีโบราณโบราณนะ
ครับ
แต่จริงๆก็คือปกติมันก็ต้องมีขี้นกขี้อะไร
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเหลือเชื่อนะตรงนี้
อืม
ผมก็ เพิ่ง
เพิ่งเจอเพิ่ง
ได้ยิน เพิ่งได้ยินท่านผู้ใหญ่บอกว่า
เคยเห็น อืม
ไม่มีนกไม่มีอะไรเข้านั่นเอง
ครับ เชื่อไหม
อืม
ไม่มีเลยครับปกติมันขี้นกมันจะเต็มนะนกพิราบ
ไม่มีครับ ใช่มีขี้นกขี้หนูขี้แมวขี้อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ผมก็แทบไม่น่าเชื่อว่า
เป็นปูนแบบโบราณเลยนะเป็นปูน
ครับ
เออแปลกอะ ก็
โอเคเนาะ
เหลือเชื่อนะครับตรงนี้ผม
นี่ฮะเอา หลังจากขอโชคขอลาภท่านผู้ใหญ่นี่ก็ถูกหวยกันเยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณ ท่านผู้ชมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ